แต่อย่างไรก็ตามนะลูกนะอย่างไรก็ตาม เรามีเวลาบวชช่วงสั้น ซึ่งเรากำหนดเอาไว้แค่สามอาทิตย์ สามอาทิตย์นี่หมดไปแล้วกี่วันเนี่ย หมดไปแล้วสามวันเห็นไหมจ๊ะ วันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน สามวัน เพื่อการเตรียมตัวบวช นี่แหละจ้ะ มันเร็วเหลือเกินแปลว่าเหลืออีกไม่กี่วันเราก็ต้องนับถอยหลังกันแล้วเนี่ย เมื่อเราตั้งใจจะมาบวชเป็นพุทธบุตรบุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะต้องใช้ ทุกอนุวินาทีให้มีคุณค่า ในการบวช ให้ได้เป็นพระแท้ มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจไปวันต่อวันเลย วันต่อวันแม้ ยังไม่ได้ครองผ้ากาสาวพัสก็ต้องบวชภายในกันก่อน บวชภายในเนี่ย ให้ได้เข้าถึงพระในตัวอย่างน้อยนึกออก พอนึกออกนึกได้เอามีอยู่ แม้จะยังไม่ชัดก็ตาม ยังได้นึก ว่าเออมีพระอยู่ในตัวของเราอยู่กลางกายของเรา แล้วถัดมาก็นึกได้ แม้เรือนลาง นะจ๊ะ นึกต่อต่อไป ไปเรื่อยๆเลยเนี่ย จะมีสักครั้งหนึ่งที่ใจมันหยุดนิ่งถูกส่วน แล้วก็ตกส่วนก็ไปสู่ภายในจะเข้าถึงพระในตัว ความปีติสุขก็จะเกิดขึ้นในตอนนั้นเลย การบวชสองชั้นก็จะเริ่มขึ้น จะมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลมากทีเดียว ยิ่งกว่าบวชแค่เพียงชั้นเดียว ภายนอกบวชแบบยติจตุตถคาม ภายในบวชแบบติสรณคมนูปสัมปทา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน นี่นะจ๊ะ ถ้าเมื่อตัดสินใจบวชแล้วต้องเป็นพระที่ดีที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด นึกไปอะไรก็ปลื้ม ทั้งมนุษย์และเทวดาเห็นก็ปลื้ม แล้วก็ต้องเป็นที่เรื่องลือกันไปให้ทั่ว ทุกคนทุกแห่งเลย ในหมู่มนุษย์หมู่เทวดาทั้งหลายนี่นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้ได้ถูกลิบอายุไปแล้ว เหลือยี่สิบ นี่นะและต้องทำหน้าอ่อนๆ ห้ามสะเงาะสะแงะ นี่นะจ๊ะ แปลว่าพร้อมเสมอเลย ที่จะ เป็นพระแท้ นี่นะจ๊ะ